สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับนะครับเข้าสู่channel ตัวเล็กเล่นกล้ามอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนนะครับทำแซนด์วิชนะครับเป็น toast กันนั่นเองนะครับก็คือ toast นะครับแล้วก็มีทูน่านั่นเองนะครับซึ่งเรานะครับจะ challenge ตัวเองนะครับด้วยการทำนะครับทั้งหมด 5 นาทีนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเมนูง่ายๆที่ต้นเนี่ยคิดค้นขึ้นมานะเพราะมีคนถามเรื่องอาหารเข้ามาเยอะนะว่าแบบมีอะไรที่แบบพอจะกินนะครับแล้วก็ทำง่ายๆ แล้วก็โปรตีนสูงๆนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะครับ โดยใช้นาฬิกาจับเวลาเลยนะครับ ทั้งหมด 5 นาทีมาดูกันนะครับ ว่าจะทำได้หรือเปล่านะสำหรับ toast ทูน่านั่นเองนะครับก็
A brawl is surely brewing.
ลุย เอาชิบหายละ
ลน
<laughs> อย่างแรกเลยนะ ต้นจะทำขนมปัง toast ก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะใช้ทั้งหมด 2 แผ่นด้วยกันนั่นเองนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่มีอันนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้เป็นไอ้นี่ได้ เอาชิบหายแล้ว
เอาสิ
เอาชิบหายแล้วไป25 25วิแล้วครับผม toast แล้วก็ถ้าใครที่ไม่มีก็สามารถใช้เป็นกระทะ grill ได้นะครับ ก็จะมีโยเกิร์ตมีทูน่านะครับ แล้วก็ผักนะครับ ทูน่าต้นก็จะรีดน้ำมันออก ใครจะใช้เป็นแบบว่าแช่ spring water ก็ได้นะ แช่แบบไอเนี้ยแช่น้ำแร่ไปทูน่าโยเกิร์ตช้อน ไม่ค่อยหล่นเท่าไหร่ ตอนนี้ไปแล้ว1 นาทีนะครับ
เหลือเวลาอีก4 นาทีนะครับ ในการทำอาหารชิ้นนี้ให้เสร็จ
เฮ้ย เช็คว่าท้าเหล็กวะเนี่ย easy
Easy peasy lemon squeezy.
นี่ครับ ต้นจะใช้เป็นโยเกิร์ตแทน ต้นจะใช้เป็นโยเกิร์ตแทนในนี่นะ แทนพวกน้ำสลัดนะ เพราะว่าน้ำสลัดมันมีน้ำมันถั่วเหลืองเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ทำให้แคลอรี่สูง แล้วก็ไม่ค่อยมีประโยชน์กับร่างกายสักเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นไง ไส้เหมือนแบบทูน่า spread อะไรเงี้ย ขอชิมหน่อย นี่ชิวปะล่ะ5 นาทียังมาชิมไม่ดู
จะสุกแล้ว
อร่อย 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 ผักนะครับก็สามารถที่จะซื้อจากตลาดหรือว่าอะไรก็ได้นะ ได้หมดเลย เรียบร้อยโซสของเราพร้อมแล้วนะครับ เตรียมกำลังดีนะครับ จัดผัก
อื้อหือ
เดี๋ยวต้นจะใช้เฮ้ย <coughs> ใช้อันนี้นะวางลงไปนะครับ ขอผักอีกหน่อยเพราะชอบกินผักนะครับ ก็ทูน่า โปะไปเลย เยอะๆได้เลยนะครับ2 นาที 30โอ้ ชิวอะไปอาบน้ำกลับมายังทันเลย
เดินผ่านน้ำมา
<laughs> โหยไส้เยอะเกินอะไม่เป็นไรแต่ต้นจะใส่ให้หมด เวลาเหลือนะครับจะแต่งจานนะครับ ไม่เอาข้าวเหนือเนาะ
เดี๋ยวจะได้เห็นสีแดง
แดกเลือดแทน กลิ้ง เฮ้ยนี่ไม่ค่อยสวยเลยอะ ไม่มีแล้วอะไม่เป็นไรโอเค
ๆหมดแล้วหมดแล้ว
เสร็จแล้วนะครับ สำหรับ โทส ใช้เวลาน้อยกว่าที่คิด ผ่านไปเพิ่ง3 นาทีครึ่งนั่นเองนะครับเราก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ โทสทูน่า spread นั่นเองนะครับก็ทำง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า สัดส่วนนะครับพวกปริมาณโปรตีนหรือว่าอะไรเงี้ยเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะมีอันแรกนะครับก็คือโยเกิร์ตนั่นเองนะครับโปรตีนทั้งหมด7 กรัมนะครับ แล้วก็ผักนี้แคลน้อยมากนะครับ10 20ไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ขนมปังนี้ผมจะใช้เป็นของ คิวบิกนะครับนั่นเองนะครับก็ โปรตีนเนี่ยแผ่นละ7นะครับโปรตีนแผ่นละ7 กรัมนั่นเองนะครับก็7 2 14นะครับแล้วก็บวกกับโยเกิร์ตนะครับเป็น21นะครับแล้วก็ทูน่านะครับ ทูน่านะครับเป็น13นะครับทูน่า13 กรัมแต่ว่าเป็น1/3ของถ้วยนั่นเองนะครับอันนี้คือวิธีที่เราจะดูนะครับว่าปริมาณ โปรตีนเท่าไหร่นะครับก็คือ มันเขียนว่าปริมาณประมาณ 2.5 หน่วยบริโภคนั่นเองนะครับซึ่งแสดงว่าถ้วยเนี้ยกินได้ 2.5 ครั้งนะครับก็เอา13เนี่ยโปรตีน13เนี่ยคูณ 2.5 เข้าไปนะครับก็จะเป็น26บวก6ประมาณ32ครับ32บวก14 32บวก14
เป็น40
46 32บวก4 46แล้วก็บวก7เป็น53นั่นเองนะครับ บวกเลขถูกปะเนี่ย แคลอรี่นะครับก็คือขนมปังนะครับแผ่นละ100แคลนะครับก็200แคลนะครับส่วนทูน่านะครับก็อันนี้70แคลเองนะก็คือเป็น270นะครับผักประมาณ10แคลนะครับ270 280แล้วก็โยเกิร์ต280บวกอีก80ก็เป็น360แคล เท่านั้นเอง360แคลนะครับอันนี้คือคลีนมากๆนะครับแล้วก็โปรตีนสูงมากๆนะครับ50กรัมต้นสามารถที่จะกินอันเนี้ยแค่2มื้อกว่าๆก็ทำให้โปรตีนเพียงพอแล้วในแต่ละวันที่คนที่ฟิตหุ่นหรือว่าต้องการกล้ามเนื้อนะครับก็เพียงพอแล้วนะสำหรับอันนี้นะครับก็ สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คืออันนี้นะก็คือแบบดีอันนี้ต้นกินประจำนะขนมปังของคิวบิกนะเพราะว่าโปรตีนมันสูงมากๆนะครับก็เดี๋ยวไปชิมกันนะครับว่าจะ อร่อยหรือเปล่าก็เดี๋ยวเรานะครับมาให้ เจดชิมนะครับเป็นรุ่นน้องที่เล่น street workout ด้วยกัน ว้าว เช็ดด้วย แอมวะถ้าเปลี่ยนจากน้ำสลัดไปเป็นโยเกิร์ตอะ ได้อะ
ได้ได้ได้
แต่ที่นี้ก็อร่อย
ก็ไม่ค่อยต่างกันเยอะ อืมแต่มันอร่อยอยู่ แบบคลีนๆนะ
ใช่ไหมรู้เรื่องอ่ะ
ต้องคลีนแล้วตอนเนี้ย
มาให้ตากล้องชิม ได้ปะ
อร่อยอร่อย
ปกติเคยใช้โยเกิร์ตมาทำแทนน้ำสลัดปะ
ยังไม่เคยกินเลยยังไม่เคยทำเองเลย เดี๋ยวต้องลองมาทำดูนะ
หิวเลยกู ครับผมก็จบไปแล้วนะสำหรับ โทสต์ทูน่านั่นเองนะครับก็ ทำง่ายมากๆนะครับจริงๆตั้งเวลาไว้5นาทีแต่จริงๆทำเสร็จตั้งแต่3นาทีแล้วแหละก็ ลองเอาไปทำตามกันได้นะครับซึ่งใช้วัตถุดิบค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะทูน่ากระป๋องละแค่เกือบ30 บาทนะครับแล้วก็ขนมปังก็แผ่นละไม่กี่บาทเท่านั้นเองรวมๆแล้วประมาณ50 บาทนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับแล้วก็โปรตีนแน่นขนาดนี้คือคุ้มมากๆเหมาะสำหรับคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อนะครับแล้วก็คลีนแล้วก็ลีนเนี่ยสำคัญมากๆนะครับสำหรับมื้อนี้นั่นเองนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับให้ช่องตัวเล็กเล่นกล้ามของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไป follow IG ของผมนะครับton.peera นะครับทุกคนก็จะได้ดูคอนเทนต์เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับแล้วก็ผมเนี่ยย่อมาให้สามารถที่จะ swipe left แล้วก็กดไปทำตามกันได้เลยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสำหรับมื้อหน้านะว่าจะเป็น อาหารประเภทอะไรนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารออกมาอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับต้นก็จะทำออกมาให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมต้องไปกิน อีก2ชิ้นที่เหลือก่อนนะครับ สวัสดีครับ